Must not exceed 100 milliliters or a total of 1,000 milliliters. And all containers must be sealed in one plastic bag.
ตุ้ยร้องเมื่อไหร่แล้วพี่จะร้องเพลงแก้
Baby food products and non-prescriptive medicine can be carried on board as needed. Thank you.
สวยเลิศเลอเท่า
ชอบจริงเลย
แม่ไรน้องเต็ง
ใช่ประชาคนเดียว ประชาคนเดียว
อีกเชียว
ชิวอีชิวหยี
เจียวที่ ว่า ร้องเพลง
มองไม่พูดอะไรด้วยนะยิ่งงง
ไทยเปล่าวะ Where you come from?
อิหร่าน
อิหร่าน
เพื่อการรักษาความ
ร้องเพลงอินเดีย
อะไรนะ
พูดไทยได้ลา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 
และสิ่งของของท่านหายโปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์
แต่เขาเหมือนไม่รู้จักแต่อยากมองอ่ะ
เดินมาจ้อง
เออจ้องแบบไม่มาตาเลยคนนึงสงสัยว่าเออทำไมต้องมาร้องอยู่อ่ะ
I'm come from อิรัก
เฮ้ย
เรียกข้ามเลย ไปไหว้เจ้าเที่ยวเมือง
In case of any
จริงเหรอเนี่ย
information counters. Thank you.
มอนมอนเดี๋ยวมีเคลียร์นะเดี๋ยวมีเคลียร์
ก็ไม่ทันจริง
ไม่แล้วพอเราร้องได้แบบว่าพี่เกิดไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอนเพราะว่าสวดมนต์ไทยก่อนหนูเกิด
นี่ก็ทันอย่าเหมียว
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
จริงป่ะ
อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน
ก็แต่ไม่น่าจะทัน
ก็ไม่เปิ้ลนะ ใช่
เนี่ยมันจะ
บอกแล้ว ใช่ ถูก เจ๊นี่ ป้าทำไม ก็บอกแต่เมื่อวานแล้วไม่อ่าน
หาไม่เจอแล้วอ่านแล้วแต่หาไม่เจอ
เราจำได้ ก็ใช่ไง
อีกแล้วเหรอ เพลงนี้เหมือนเราทันนะ แม็กอินทอชเอามาร้องอ่ะ
เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
นี่อีกทีนี่พี่ฟ้อนแล้วเนี่ยได้ไหมฟ้อนแล้วเนี่ย
พี่จะลำนิ้วแล้ว
เป็นนักปีน
ใช่โยกไป
ใช่มีแผล
ใช่อย่าไปโยกตามมันสิ แม่เราศิลปินโยกแล้วก็โยก
ภาพก็จะเคลื่อนไหวไปด้วย
ลืมตัว
พี่ไปเจอเพลงนี้ที่ไหน ไม่รู้